เอาเว้าอีกก่อนพี่น้อง ไซดักโชค ไซดักทรัพย์เครือเขาหลง แขวนไว้ประตูหน้าบ้าน แขวนหน้าร้าน หรือว่าแขวนไว้หน้ารถ เฮาพารถพาคำขับไปหาเงินหาคำเนาะ ดักเงินดักคำเข้ามา โดยใช้พุทธคุณเครือเขาหลงพี่น้อง มีไซ มีซุ้ม มีกะต่า เป็นมงคลดีๆ เวลาเพิ่นปลูกบ้านปลูกเฮือน เห็นบ่พี่น้อง เป็นหยังคือต้องมีไซ มีกวัก มีอัก อันนี้ก็เป็นของดีค่ะพี่น้อง ซึ่งไซพุทธคุณเครือเขาหลง ยายธรสิยัดเส้นเครือเขาหลงเข้าไปในไซนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ร้านค้าใดเงียบ ขายของยากแฮง ยายธร เฮาเป็นแม่ค้า เฮาต้องมีตัวซอยเด้พี่น้องเอ้ย คันสิเฮาไปค้าแต่กำปั้นแบบว่าลุยโดยเอาดวงไปนี่ บ่สู้เขาเด้พี่น้อง ทุกร้านเขามีของดีหมด เอา ซุเจ้าโชคดีแล้วที่มาเห็นยายธรพี่น้องนี่นะ เอาไปแขวนไว้หน้าร้านเจ้าเด้อ มีสองแบบสองชุดเด้อพี่น้อง นี่เป็นไซธรรมดา และอีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นไซบวกเบี้ยแก้ไปแบบนี้นะคะ ก็จะแขวนไว้แบบนี้พี่น้อง นี่ เพิกแนวบ่ดับบ่ดีออกจากเฮือนจากซาน ออกจากร้านเฮาพร้อมพี่น้อง คนอิจฉามันหลายหั้นนะ นี่ บางเทื่อเห็นเฮาขายของนี่ก็สกัดกั้นเฮาเด้ บ่อยากให้เฮาขายดีเด้พี่น้อง เอารับชุดนี้เด้อ ไซบวกเบี้ยแก้ แล้วกับไซชุดธรรมดา ตามกำลังที่พี่น้องบูชาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีสองชุดนะคะ ชุดนี้กับชุดนี้นะคะ ยายธรปักตะกร้าให้ค่ะ